คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ฉันหน้ามืดนิดหน่อยอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นคุณดมยาดมก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณไปนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะคะ แล้วคุณเป็นยังไงบ้างคะ มาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าฉันเดินมาจาก
เดินมาเหรอคะ แต่ตอนนี้อากาศข้างนอกมันร้อนมากเลยนะคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ คุณอยากดื่มน้ำหวานหน่อยไหม เพราะว่าดูแล้วน้ำตาลคุณน่าจะตกอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงดังขึ้นไปถึงข้างบนเลย เฮ้ย ใครเป็นคนทำแจกันแตกแบบเนี้ย
ลูกค้าท่านนี้เขาเป็นลมนะคะ เขาบังเอิญล้มไปโดนแจกันแตกค่ะผู้จัดการ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ใช่ค่ะ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันขอโทษนะคะ
แผนนี้แหละ ฉันคิดมาทั้งคืน
ผู้จัดการคะ ฉันเป็นพยานให้ได้ค่ะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แล้วนี่เธอยุ่งอะไรด้วยอ่ะ เธอคงเป็นพนักงานใหม่ที่เข้ามาทำงานในสำนักงานเราวันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้จัดการ
เธอคงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าของทุกๆอย่างในสำนักงานของเราเนี่ยมีมูลค่าสูง เพราะว่าเราเป็นโครงการตึกหรูทำเลทองของทุกอย่างในสำนักงานรวมถึงแจกันที่มันแตกไปเนี่ยก็เลยมีราคาค่อนข้างแพง เธอเป็นพนักงานก็ควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
คุณคะ อย่าตำหนิพนักงานคนนี้เลย คนที่ทำแจกันใบนี้แตกอ่ะ เป็นฉันเองค่ะ
ดูจากการแต่งตัวก็รู้ว่าไม่มีเงินเฮ้ยเบื่อจริงๆเลยพวกคนกระจอกแบบเนี้ย คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันรบกวนคุณลูกค้า ชดใช้ค่าเสียหายแจกันใบที่แตกด้วยนะคะ
ผู้จัดการคะ คุณลูกค้าท่านนี้เขาไม่ได้ตั้งใจทำนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ ทำไมจะต้องให้เขารับผิดชอบด้วยอะคะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ยังไงฉันก็มีส่วนผิด ว่าแต่แจกันใบนี้มันราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ราคา50,000 บาทค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ แต่ฉันคิดว่าแจกันที่มันดูธรรมดาแบบเนี้ย ฉันคิดว่าราคามันน่าจะไม่ถึง50,000นะคะ
เธอชื่ออะไรนะ วิกกี้ใช่ไหมเธอเป็นพนักงานใหม่เนี่ยจะไปรู้เรื่องราคาของในสำนักงานได้ยังไงล่ะ
แต่คุณคนนี้เขาก็เป็นลูกค้าของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ฉันจะเข้ามาดูตึกสองคูหา
เข้ามาดูนี่ติดต่อเช่าหรือว่าซื้อล่ะคะถ้าเช่าเนี่ยคุณลูกค้าสามารถติดต่อเบอร์เจ้าของที่ติดอยู่ที่ป้ายหน้าตึกได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาที่สำนักงานของเรา
ฉันมาซื้อค่ะ
เออ คุณคะฉันว่าตึกโครงการของเราเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับคุณลูกค้านะคะเพราะว่าโครงการของเราเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนิดนึงอะค่ะเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการหรือว่านักลงทุนมากกว่าค่ะลูกค้าทั่วไปที่มีรายได้แค่ทางเดียวเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะอะค่ะฉันขอแนะนำเป็นที่อื่นนะคะเพราะว่าจะได้สะดวกต่อลูกค้าในช่วงผ่อนด้วยอะค่ะ
นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่าฉันไม่มีเงินซื้อตึกในโครงการของคุณงั้นเหรอคะ
ดูแล้วคุณเนี่ยก็น่าจะเรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเรื่องแค่เนี้ยอย่าให้ฉันต้องเป็นคนพูดเลยค่ะคุณก็น่าจะคิดได้นะคะ
ผู้จัดการคะ คำพูดของผู้จัดการแรงไปหรือเปล่าคะ แบบนี้เรียกว่าดูถูกลูกค้าหรือเปล่า
วิกกี้พนักงานขายคนใหม่ เธอรู้ไหมล่ะว่าพนักงานขายคนเก่าเนี่ยออกไปเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรเหรอคะ
ก็เพราะว่าทำตัวไม่น่ารักแบบที่เธอเป็นอยู่ยังไงล่ะ เป็นแค่ลูกน้องเนี่ยหัดเชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายซะบ้างนะจะได้อยู่ดีกินดี เอางี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องแจกันที่ตกอยู่กันดีกว่าเนาะส่วนเรื่องตึกเนี่ยเราค่อยว่ากันดีไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ค่าแจกัน50,000 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ50,000 บาทถ้วน ยังไงคะ สรุป จะจ่ายไหมเอ่ย
พอดีว่าฉันลืมบัตรเครดิตไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ฉันไม่ได้พกเงินสดติดตัวมาด้วย
ดิฉันเนี่ยคิดไม่ผิดเลยนะคะเนี่ยว่าคุณลูกค้าน่าจะมีเงินติดตัวไม่ถึงหมื่น แล้วยังไงคะ ของที่เสียหายไปเนี่ยจะรับผิดชอบยังไงคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องถามย้ำพอดีว่าฉันเป็นผู้จัดการนะคะก็เลยต้องดูแลความเรียบร้อยให้ครอบคลุมหน่อย
อย่างนั้นฉันขอกลับบ้านไปเอาบัตรเครดิตมาก่อนนะคะ
ผู้จัดการจะทำอะไรคะ
ไม่ต้องยุ่ง
คุณคะ ปล่อยฉันเถอะค่ะ ฉันเจ็บอ่ะ
ถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ค่ะ เอาเงินมาก่อนสิคะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าคุณหนีไปเนี่ยฉันก็ซวยสิคะ
ฉันรู้แล้วค่ะ ฉันแค่จะกลับบ้าน แล้วก็ไปเอาบัตรมาจ่ายให้ไงคะ
ไม่ แผนตื้นๆแบบนี้อย่าคิดว่าฉันดูไม่ออกนะคะ จะหนีใช่ไหมคะฉันจะได้โทรแจ้งตำรวจ
คุณคะ ปล่อยเถอะค่ะ ฉันเจ็บ
พอเถอะค่ะ เดี๋ยวค่าเสียหายเนี่ยฉันจ่ายให้เองค่ะ
คุณ
ได้สิ ว้าว Amazing วิกกี้เธอต้องได้รับตำแหน่งพนักงานดีเด่นแน่เลยอะเอางี้นะถ้าเธออยากเป็นคนดีมากนักเนี่ยก็จ่ายเงินแทนลูกค้าคนนี้เขาแล้วกันเนาะ รีบโอนเงินมาล่ะฉันรอสลิปอยู่นะ
คุณคะ ทำแบบเนี้ยจะดีเหรอคะ
ฉันไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่ไปมากกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบเอาเงินมาคืนให้คุณเลย คุณไว้ใจฉันได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ฉันเชื่อใจคุณ
นี่กำลังมองหาลูกค้าคนสำคัญอยู่เหรอจ๊ะวิกกี้ ฉันเห็นเธอยืนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เปล่าค่ะ
หรอ แล้วเธอรออะไรอ่ะหรือว่า รอร้านลูกชิ้นทอดที่มันผ่านไปผ่านมาแถวหน้าออฟฟิศแล้วใช่ไหมอ่ะ <laughs> โอ้แต่ว่าฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยนะที่เธอโอนเงินมาให้ฉันน่ะเดี๋ยวไว้ฉันจะโอนเงินให้ฝ่ายบัญชีทีหลังกันแล้วกันเนาะ
ว่าแต่ทำไมผู้จัดการถึงไม่ให้ฉันโอนให้ฝ่ายบัญชีโดยตรงเลยล่ะคะ
ก็ฉันเป็นผู้จัดการไงทุกอย่างก็ต้องผ่านฉันก่อนสิเธอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะผู้จัดการ
ฮัลโหลที่รักโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ที่รักอยากได้อะเขาซื้อให้แล้วนะ
จริงเหรอครับแล้วที่รักเอาเงินมาจากไหนอะที่รักเพิ่งซื้อรถเงินสดให้เขานะ
จริงสิก็มันมีลูกค้าทำแจกันแตกอะแล้วพอดีว่ามันมีพนักงานใหม่หน้าโง่มารับผิดชอบแทนฉันก็เลยให้มันจ่ายแทนอะแต่ว่ามันไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของฉันน่ะ
เฮ้ยที่รักนี่เก่งจริงเลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วสิแผนแบบนี้ไม่มีใครรู้ทันฉันหรอก
ทั้งหมดนี่มันเป็นแผนของคุณนี่เอง
นี่จะพูดอะไรของเธออะแผนเผินอะไรไม่ทราบ
ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อเลยค่ะ แผนชั่วๆของคุณเนี่ยฉันรู้หมดละ
อุ๊ย จริงเหรอ เธอรู้แล้วเหรอเนี่ย แล้วไงอะเธอมีหลักฐานเหรอว่าฉันเป็นคนทำอะแล้วอีกอย่างนะความน่าเชื่อถือของฉันกับเธอเนี่ยมันต่างกัน ถึงเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีคนเชื่อหรอก ยังไงล่ะ พนักงานใหม่ดีเด่น
แต่มันอยู่ที่สามัญสำนึกค่ะ ถ้าคุณมีมนุษยธรรมเนี่ย คุณก็ควรที่จะคืนเงินฉันมา แล้วก็บอกความจริงกับผู้หญิงคนนั้นด้วย
นี่เธอเลิกเพ้อเจ้อได้ละแล้วอีกอย่างหนึ่งนะยายลูกค้าคนโปรดที่เธอช่วยเนี่ยไม่รู้กลับสวรรค์ชั้นไหนไปละป่านนี้ไม่เห็นโผล่หัวมาเลย เลิกทำตัวเป็นหมาบ้าแหวงกัดคนอื่นได้ละ คนอย่างเธอก็เป็นได้แค่ขี้ข้า เออ กระเป๋าเงินฉันหายอ่ะอยู่ที่เธอหรือเปล่า
แล้วกระเป๋าเงินของคุณจะมาอยู่ที่ฉันได้ยังไงคะ
ไม่รู้แหละยังไงฉันก็จะดูให้ได้
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรเนี่ยปล่อยนะ ฉันบอกว่าไม่ได้เอาไป
นี่ไงยังบอกว่าไม่ได้ขโมยอีกเรื่องเนี้ยฉันจะแจ้งให้ท่านประธานรู้เธอได้โดนไล่ออกแน่
จะไล่ใครออกเหรอคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณเหรอคะ แหม แต่งตัวสวยมาเชียวนะคะแบบนี้ก็แสดงว่ามีเงินจ่ายแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ จ่ายมาด้วยค่ะ
ผู้จัดการจะไปทวงเงินกับเขาได้ยังไงคะ ส่วนนั้นน่ะฉันจ่ายไปแล้ว
พูดเรื่องอะไรของเธออะ เธอยังไม่ได้จ่ายนี่ อ๋อ หรือว่าพวกเธอสองคนเนี่ยรวมหัวกันตลบหลังฉันใช่ไหมก็เลยให้ยายวิกกี้เนี่ยมาขโมยกระเป๋าเงินฉันอะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณน่ะกระเป๋าเงินของคุณมาอยู่ที่ฉันได้ยังไงฉันยังไม่รู้เลย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย โจรเนี่ยไม่ยอมรับความผิดง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่ต้องเถียงกันค่ะ ฉันว่าเราเอากระเป๋าเงินนั่นน่ะไปที่สถานีตำรวจให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตรวจสอบลายนิ้วมือดีไหมคะ ว่ามีใครเนี่ยจับกระเป๋าใบนั้นบ้าง แล้วถ้าเกิดว่ามีลายนิ้วมือของผู้หญิงคนนี้ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนเอาไปจริง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่าครั้งเนี้ยฉันไม่เอาเรื่อง แต่เธอวิกกี้ ยังไงเธอก็ต้องโดนทำโทษอยู่ดี ส่วนคุณช่วยจ่ายเงินมาด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นได้เป็นเรื่องใหญ่แน่
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับผู้จัดการเตย
ท่านประธานมาพอดีเลยค่ะ พนักงานใหม่คนนี้สิคะ มาขโมยกระเป๋าเงินฉัน แถม ลูกค้าคนนี้ก็เข้ามาก่อความวุ่นวายในนี้ค่ะ แถมยังทำทรัพย์สินของเราเนี่ยเสียหายด้วยค่ะ ฉันพูดดีด้วยก็แล้ว แต่ว่าทั้งสองคนเนี้ยไม่ฟังฉันเลยค่ะ ยังไงท่านประธานช่วยจัดการให้หน่อยนะคะ
ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแบบที่คุณเตยพูดเหรอ นุ่น ลูกพ่อ
ลูก
ใช่ นุ่นเป็นลูกสาวแท้ๆของผม และผมก็รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ว่าใครถูกใครผิด รอแต่คนยอมรับอยู่
คุณเบญจวรรณใช่ไหมครับ ติดต่อมาจากสถานีตำรวจนะครับ ทางเรารวบรวมหลักฐานที่คุณได้กระทำความผิดไว้แล้ว เชิญคุณมารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจด้วยครับ
รู้แล้วก็รีบไปเก็บข้าวของด้วยครับ
ๆแล้วก็ไม่ต้องคิดจะหนีนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยให้คนคอยตามคุณมาตั้งนานแล้ว
สรุปแล้วคุณคือลูกสาวของท่านประธานเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่ช่วยลูกสาวฉันไว้ ไม่งั้นเนี่ยคงแย่เลย
เออ ฉันอะโอนเงินที่ฉันติดเธอเอาไว้อะให้แล้วนะ ลองเช็คดูสิ
1 ล้าน เออนี่คุณโอนผิดหรือเปล่าคะเดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้นะคะ
ไม่ต้อง เธอเก็บเอาไว้เถอะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่เธอช่วยฉันไง แล้วก็เป็นค่าตอบแทนที่เธอทำความดีด้วย ฉันหวังว่าเธอจะทำความดีแบบนี้ต่อไปนะ อืม ถือซะว่าเป็นค่าโบนัสล่วงหน้า1 ปีก็แล้วกัน สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งฉันไปก่อนอะ
ขอบคุณนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นคนดีแล้วก็ทำดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วฉันก็สัญญาว่าจะทำงานที่นี่ตลอดไปแน่นอนค่ะ